สนับสนุนข่าวโดย สภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาคร
งาน นะครับ และที่สำคัญอย่างยิ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องน้ำมันทอดนะยังได้มาตรฐานนะฮะถูกต้องไหมก็คือเราตรวจค่าโพล่าน้ำมัน
เลยเหรอ
นะครับอยากอธิบายให้คุณค่าโพล่าน้ำมันก็คือ
ของเฉาก๊วยหนึ่ง
นะครับค่าโพล่าตรงนี้
ถ้าอร่อยถูกใจนะครับ
เป็นสารก่อมะเร็งเพราะฉะนั้นเราจะตรวจเฝ้าระวังว่า
นะครับจะกลับไปบ้านเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ
ร้านที่มาขายในงานเนี่ย
คือท่านต้องไปแช่ไว้ ใต้ช่องฟรีซนะครับหรือใต้ช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับจะอยู่ได้นานเจ็ดถึงสิบวัน
ปล่อยให้น้ำมันเนี่ยเสื่อมคุณภาพไหมเป็นสารก่อมะเร็งไหม นะครับ นะฮะถ้าพบก็จะมีการตักเตือนนะครับ
รสชาติดี นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่
อยากเรียนอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะท่านยิ่งท่านผู้ปรุงประกอบอาหาร
ยังไม่รู้จะซื้ออะไรไปฝากคุณพ่อคุณแม่ไปฝากเพื่อนฝูง
น้ำมันทอดซ้ำเนี่ยน้ำมันทอดเนี่ย
นะครับหรือไปฝากคนที่เรารักนะครับก็ลองแวะมาซื้อเฉาก๊วยชากังราวของเราไปเป็นของฝาก
ถ้าค่า มันเกินมาตรฐาน นะฮะ
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะเฉาก๊วยเนี่ย
ท่านต้องอย่าอย่าใช้น้ำมันทอดซ้ำ
ทำมาจากอะไรของเราใช้ยาง
นะฮะ ติดต่อกันหลายวัน
เฉาก๊วยชากังราวของเรานั้น
ถึงประมาณ สี่ทุ่มครึ่งอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันแต่ว่าก็เติมน้ำมันไปเรื่อยๆนะครับแต่ยังไงก็ตามก็จะมีการตรวจ
ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันเสีย ไม่ใส่ผงวุ้นนะครับของเราใช้ยางเฉาก๊วย
นะครับ ถ้าร้านใดพบว่า
จริงๆ นะครับท่านได้ทานเนื้อเฉาก๊วยนะครับอร่อย
ทันทีเนี่ย เราจะแจ้งเรื่องนี้ให้กับคณะกรรมการจัดงานนี้นะครับเพื่อจะดำเนินการกับท่านและสาธารณสุขอำเภอเมืองก็ได้มาร่วมมาตรการห้ามใช้มือนะครับหยิบจับอาหารนะครับ
ทานแล้วก็สดชื่นนะครับสดชื่น ครับก็ลองแวะมาชิมมากินกันดู ลองลองชิมดู
ที่ปรุงสำเร็จแล้ว ถ้าท่านจะหยิบจับอาหารก็ขอให้ใช้วัสดุที่หรือใส่ถุงมือนะในการหยิบจับอาหาร นะครับ นี่เป็นเรื่อง
เอาเอาให้สองตัวนะคะ
ทานที่นี่หรือกลับบ้านครับ
กลับบ้านค่ะ
เดี๋ยวผมแกะให้นะครับ
ซื้อหมูช่อดังอ่ะซื้อปลาพวก ซื้อปลาซื้ออะไรกลับบ้านนะ ปูมาไหม
บางท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ถือว่าท่านจะมาถึงบริเวณ อันเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ นะครับของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของศาลหลักเมืองนะครับ ก็อยากให้ท่านได้ เข้ามากราบไหว้องค์เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับขอพรขอบารมีท่านก่อน นะครับก่อนที่ท่านจะได้ วัตถุบุญนะครับ บุญกุศล
ใหม่ๆเลยนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย
ใช้ปลาเป็นนะครับไม่ใช่ปลาตายนะครับ เอา
คำชมเชยจาก นะครับให้กับงานได้ดี ได้ สมกับบรรยากาศบริเวณ
ของจังหวัดสมุทรสาคร จากจุดที่ท่านยืนอยู่ตรงนี้นะครับประมาณสองกิโล ก็จะเป็นปากอ่าวสมุทรสาคร นะครับแล้วก็ ปลาทู นะครับปลาทูที่ว่า รถจักรยานยนต์นะครับรถจักรยานยนต์ที่มาจอดอยู่หน้าบูธต่างๆนะครับรถจักรยานยนต์ที่อยู่หน้าบูธต่างๆขอความกรุณานะครับ ทุกบูธเลยนะครับที่เข้ามาให้ความร่วมมือกับเทศกาลเรือเรือที่จะล่องนะครับการช่างไฟมาแล้ว ประกาศนะครับ ชมรมร้านไฟให้ท่านแล้วนะครับ เสียบไฟได้แล้วทุกร้านนะครับ ประกาศชมรมร้านอาหารทะเลบริเวณ ตั้งไฟได้แล้วทุกร้านนะครับเสียบปลั๊กไฟได้แล้วทุกร้านนะครับ ขอขอบพระคุณช่างไฟนะครับที่ให้กระแสไฟเพิ่มเติมมา
หน้าเวที
ส่วนเข้ามาบริเวณริมเขื่อนไปจนถึงหน้าบนเกาะทางด้านหลังซุ้มปืนใหญ่นะครับเข้าไปทางซุ้มปืนใหญ่แล้วซ้ายมือของท่าน จะเป็นไฟนะครับทางด้านนู้นก็จะเป็น ของโรงงานอุตสาหกรรม ต่างๆชาสแตนเลสนะครับ แล้วก็
ได้ มาประชาสัมพันธ์ แล้วก็กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆ ให้กับพ่อแม่พี่น้องในงานเทศกาลอาหารทะเล ในปีนี้
ครับก็วันนี้ท่านผู้ว่าก็ได้ให้ความสำคัญนะครับ
ทางทีมเฝ้าระวังความสะอาดปลอดภัยของอาหารนะครับ ขออนุญาตนะครับในรถ ambulance นะครับรถ ambulance ของโรงพยาบาลสมุทรสาครขอความกรุณาจอดด้านหน้าเลยนะครับจอดด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าปากทาง
ทะเล
โรงพยาบาล พักอยู่บริเวณหน้า ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีของอาหารซึ่งประกอบด้วยเทศบาลนครสมุทรสาครโรงพยาบาลสมุทรสาครสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครอาหารสดอาหารปรุงสำเร็จรวมทั้งโครงสร้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าให้ความร่วมไม้ร่วมมือด้วยนะครับ
ครับก็ เป็นเสียงของที่ ร้านอบรมนะครับ ปีลาบอยู่ที่เขาใหญ่นักวิชาการ สาธารณสุขชำนาญการนะครับก็ได้ ทางถึง การจัดแสดง นะครับ บูธอาหารการกิน การอาหารทะเล กินปูดูลำน้ำท่าจีนมหกรรมสินค้าเกษตรนะครับที่สำนักงาน ครับนี่คือความห่วงใยของสำนักงาน สาธารณสุขจังหวัด นะครับแม้กระทั่ง ท่านนายกสมาคมประมงนะท่านประมงจังหวัดนะก็ได้เจอเจอแล้วก็พูดคุยกันก็มีส่วนสำคัญในการจัดบูธนิทรรศการทาง แสดงนะครับกินปูดูลำน้ำนิเวศทะเลนะมีบูธการแสดง แล้วก็ความรู้ต่างๆให้ท่านที่ได้เข้ามา มีโอกาสได้เที่ยว